สวัสดีค่ะ เพจบ้านหลังแรกของคนอยากมีบ้านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ หมู่บ้านพลีโน่ พหลโยธินสายไหมค่ะ อยู่ซอยสายไหม 49/1 ค่ะ หลังนี้นะคะจะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ เนื้อที่ 18 ตารางวานะคะ หน้ากว้าง 5.5 เมตรค่ะ หลังนี้นะคะ บ้านหันไปทางทิศเหนือค่ะ เราตกแต่งให้ใหม่นะคะ รีโนเวทพร้อมอยู่แล้วค่ะ หลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ แถมฟรีปั๊มน้ำค่ะ ถังน้ำสำรองนะคะ ในครัวเราเพิ่มเติมนะคะ พัดลมดูดอากาศให้ค่ะ หลังนี้นะคะตัวฝ้านะคะ เราตกแต่งให้สวยงามค่ะ โปร่งสบายค่ะ ถนนในโครงการนะคะไม่แออัดค่ะ โครงการนะคะมีรปภ.ค่ะ รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หมู่บ้านเป็นระบบคีย์การ์ดค่ะ ราคาหลังนี้นะคะจะอยู่ที่ 2,790,000 บาทค่ะ เราแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรหรือทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ขอบคุณค่ะ